เปลี่ยนเปลี่ยนเล่นตัวฮิวด้วยปะ
Medea, all good with me.
I'm ready for whatever.
<laughs>
มาลี
ไม่เดี๋ยวเกือบรู้เกือบรู้ความน่ากลัวของคอมโบพี่ เปลี่ยนจะอึ้ง ทึ่งตะลึง
เสียว
ในคอมโบสุดโหด เฮ้ยที่ที่ลอง stream ดูอ่ะ เดี๋ยวพี่ส่งไปให้เปี่ยมกับกัฟดูว่ามันได้ปะ ส่งให้กัฟหน่อยแล้วให้ ว่าผิดผิดผิดที่ส่งผิดที่ส่งผิด
อะไรอ่ะ หืม ไร
เจ็ตสเปดหาย
อย่าลืมโดดนะครับคนโดดครับ พี่กระโดดโค้ด
บ้าเตรียมโดด
คอยเคลียร์เลย
อย่าลืมโดดนะครับคนโดดครับลงนี่ลงนี่เปลี่ยนลงนี่ลงนี่
ไอหมาแย่แม่
ไอ้ตีนตีหนึ่งไม่เอาไม่เอาลงนี่ลงนี่ลงนี่
อ่า เนี่ย การ์ดพี่ส่งไปละ
โอ้มึงจะไปไหนเนี่ย
ลองดูว่ามันชาร์จป่ะ
เลือกดีๆดิ
เดเด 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 เดเดอ้าว อ้าว โทยา
ไม่รู้อ่ะ
All right, let's do this thing.
First bar เอา
We get some good news. We're in the next ring.
มีคนไหมอ่ะ
ไม่
เวลาเราอยู่นอกวงไม่ต้องกลัวเว้ยมีพี่ไก่เปี่ยมอยู่อะครับ
อืม
พี่ไปดูความเทพของมา เปี่ยมลองโยนดิ โยนฮิวไปดิ
ไอ้เหี้ย
เปี่ยมโยนฮิวให้พี่ดิ
Health drone if you need it.
Dome shield out.
ไป
ฮะ
ไปดิ
เฮ้ยผมโหลดมาโครใช้ดีไหม
เทป่ะเทป่ะเปลี่ยนเทป่ะ เทป่ะเทป่ะ เอาเอาโดนโดนบั๊กโดนบั๊กไอสัตว์
กระเป๋าสองตรง marker
หาคนเที่ยเลย
อุ้ย ใครใช้กระสุนส้มปะครับ
ผมกับกับ
Light ammo here. Light ammo here.
ไม่ใช่ว่ะ
มีโจ๊กหมูตรง mark นะครับ
ต่อยหนึ่งที ถ้าพี่ล่วงตรงนี้ตายปะ
พี่ลองดูดิ
ไม่
ได้ดิ ความรู้สึกของพี่หรือเปล่าว่ามันวิ่งช้า วู้เฮ้ย
ปล่อยวัว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอาเองไม่เอาดีกว่าไม่ชอบเออเอาดีกว่า
เอาดีกว่าอยากได้อยากลองไม่เคยใช้มาก่อนเลย
อ่าได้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 
อ้าวเฮียเอ้ยเผลอกด skill นี่ก็เล่นไลน์ไลน์
Light ammo here.
ไม่ใช่เล่นแล้ว เล่นตัวหุ่นยนต์บ้าบอ อยู่ไหน
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกตรงเนี้ยแถวเนี้ย
Contact with hostile.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Hostile right here.
รอกัดกัดกัดมานี่หน่อย
ฮะ ว่า
เปลี่ยนโยนฮิวดิ
Dome shield out.
ไปเลสโก
เอเค
ไปกันเถอะ
เฮ้ย เอเค
เอ้ยโดนมันลอยอ่ะ ไปเอ้ยโดนมันลอย
ไม่เสียเวลาว่ะ
โอ้โดนบั๊กอีกแล้วอ่ะไป
อ่าแล้วกลับกลับไปที่เดิม ไปกันลก
เนี่ยไง พี่มีคำถามว่าอันติพี่คืออะไรวะ
มันก็จะ
New kill leader.
จะเป็นระเบิดอะเหมือนของตัวที่เล่นบ่อยๆอะ
Heads up.
ตัวสมองอะ
เอ่อ
มันจะลงมาทีละอันทีละอันทีละอัน
ของตัวน้องบังกันรอเหรอ
These things.
ใต้แล้วใต้แล้ว
พังกันรอ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนว่ามีคนว่าสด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 ร้อนร้อนๆเลยวะ
น้องคิดเอง
มันมีตีนขึ้นตรงเนี้ยมันมีรอยตีนขึ้น
คิดเองคิดเองคิดเอง
ทีนี้ละ
วิ่งเข้าไปข้างใน
คิดเองคิดเอง
เลย
ก่อนตัว
เราลองดูลาดราวไหม
เอาลาดไทยได้ปะ
เอ้ยเปรียบตรงนี้เราจะ ไปตรงไหนต่อเดี๋ยวเปรียบ
ไหนวะ
ยูฮู
ไป โดดอีกรอบ
ยูฮู
ไอ airdrop ตรงนี้
เออเปลี่ยนมันได้รับ airdrop นี่ว่า
อย่างไม่ได้เลย
เฮ้ยกูเอา
ปล่อยอีโวอีกแล้ว
อ้าวกูได้เก็บเกาะอีบูป่ะ
เก็บดิ
ไม่ได้เก็บ
เก็บเฮ้ยมันผสมกันเลยเหรอ
ฮะ สมบ้า
อะไร
อะไร ทำอะไร
ของพี่มันเขียนว่า about เจ็ดสิบห้า damage หรือป้องกันได้เจ็ดสิบห้า damage ป่ะ
ไม่ก็เด็กทูอีโวเจ็ดสิบห้า damage ไม่ใช่เหรอวะ
เออนี่ไงไอ้สัตว์ เราจะมาโชว์ความโหดให้มันได้รู้ว่ากูจะไก่ โคตรจะงงนะครับ
ยังไม่มีใครปาด้วย
เอ้า รอกูด้วยกูตัวใหญ่เอเวน
มังกรอยู่ไหนวะ
มันไม่มี
มันพอแล้ว
อ้าวไม่ใช่มังกรเหรอ
ไอ้หลัก
ข้างบนเดี๋ยวนะมองมังกรอ่ะ
Target over there.
เห็นเห็นเงาไหมเงามังกรอ่ะ
เงาอันไหนวะ
คน
เอ้าปล่อยเปลี่ยนไปพวกเราหนี mark หน่อยตรงไหน mark หน่อย
ถูก airdrop เลย
มึงมีฮิวทำไมมึงมีฮิวไว้ทำไมกูถามจริงเกาะทองทุกคนเกาะ
ขอทองด้วยมีคน
หลบเลย
ทอง
ไอ้ตัวก่อนออก
ทุกคน
I'm down, brother.
เย็ดเย็ด
อีโวด้วย
อีโวเดบิว
เยอะ
ก็ลองดู stream พี่ดีว่ามันกระตุกปะ
เปลี่ยนโดน พี่ไปดูความ
แต่พี่ว่าภาพไม่ชัดว่ะ
ไหนสิ
เปลี่ยนลองโยนดิ
เวลากู stream ใน YouTube แม่งไม่ชัดตลอดเลย
เปลี่ยนโยนฮิวให้พี่ดิ
กูจะเล่นตัวนี้แล้ว พี่พอดีกว่าพี่ไม่ stream ในนี้